ตามรอยตาย ตามละมาตามรอยตายรอยตายมีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิธีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากรการหนึ่งเก้าเก้าจำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนครเที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบสวัสดีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายข้อความสันติสุขให้ก่อเกิดกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมรวมไปถึงพี่น้องทุกเชื้อชาติทุกศาสนาครับ ลบจวนถากับพี่น้องทุกวันจันทร์เวลาดีกับรายการตามรอยใต้ครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับวันนี้ขึ้นสิบสามค่ำเดือนเก้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายบอกกันเอาไว้ว่าเราผ่านพิธีที่สำคัญกันมาหลายพิธีโดยเฉพาะพิธีที่เป็นมงคลขึ้นบ้านไม่ซื้อรถไม่ทำธุรกิจไม่แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวกันมาพี่น้องครับวันนี้วันที่สิบเก้านี้ครูโชมีเรื่องราวอีมาลาวพี่น้องฟังว่าได้มีโอกาสไปเรียนรู้เรื่องราวของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นมากมายนายวัววันประเสริฐบอกกันมาวันนี้ครับ ได้มีโอกาสทำธุรกิจเรื่องรถยนต์ ในนามบริษัทจอวินิจจำกัดนครสงขลาหาดใหญ่นี่ค่ายรถยนต์มิตซูบิชิขับไปสตูลจอวินิจนี่ค่ายนิสสันพัทลุงนี่ค่ายฟอร์ดล้อต่างปากตายค่ายรถตรงฟงจอวินิจวันนี้เป็นวันเกิดนายวัวครับรายการตามรอยตายก็ให้นายวัววินัยประเสริฐกับนายวัวตัวจริงนี้มีพลานามัยที่สมบูรณ์เป็นที่พึ่งพาของโมเราชาวคณะเป็นรอมโพรอมไซของจอวินิจที่จะดูแลมวลมิตรทางพี่น้องโมเราลูกน้องครบถ้วนกระบวนความนี้ไล่รอยคนในภาคใต้วันนี้วันเกิดนายวัวพี่น้องครับความสุขใดที่ก่อเกิดจากโมเราให้น่ะสุขของเราก็มีความสุขเหมือนกันพี่น้องครับ ได้มีโอกาสไปกับนายอัวครับพี่น้องครับ โชคดีที่นายอัวได้มีโอกาสเลอาม่าถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าแม่เฒ่าครับ ยายตันตินามสกุลเสตังอายุร้อยสองปีเสียชีวิตโดยโรคชราและวันเมพี่น้องครับวันที่สิบแปดและแต่ว่าทำพิธีฝังที่สุสานส่วนตัวเพชรดินทองที่ปากนคร เราได้มีโอกาสไปเห็นเรื่องราวเล่ากันมาว่าพี่น้องครับคนไทยนี่ถ้าว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนี่พี่น้องครับตายปั๊บเขาว่านับไปเลยเจ็ดวันให้ทำพิธีฝัง พี่น้องครับถ้าฝังก่อนต้องเลวันถ้าฝังหลังก็ต้องเลวัน นั่นคือคนจีน ถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมตายปั๊บต้องฝังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นคนไทยพุทธตายปั๊บต้องเลวันเรื่องงามยามดีเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ละศาสนานี้มีเหมือนกันในเรื่องพิธีแต่วันเวลานี้ไม่เหมือนกัน มีโอกาสไปร่วมงาน ยายตันติเสตังที่มูลนิธิใต้เต็กเชียงตึงกลางวัดชะเมาของอาจารย์เซมพี่น้องครับ ได้เห็นเรื่องราววิธีการเป็นคนจีนมากมายครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนี่อายุเกินร้อยปีนี่มางานไม่ต้องใส่ขาวดำครับมาชุดไรกระไดเขาถือว่าเป็นมงคล มีโอกาสไปร่วมงานก็ทำพิธีกงเต็กการไปตามว่ากงเต็กคืออะไรก็เหมือนการบำเพ็ญกุศลสมบัติเป็นน้องชาวไทยนี่แหละพี่น้องครับอาจารย์เซมวัดชะเมาให้ข้อมูลกันมาบอกว่าเป็นการทำเรื่องราวของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนี้พี่น้องครับบอกถึงเรื่องราวว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีเขามีกิจกรรมมากมายพี่น้องเลยภาพบรรยากาศเลยเห็นไหมครับว่าพิธีจีนนี้ก็มีเครื่องดนตรีมารวมงานนะครับนะมันเหมือนกับไทยของไทยนี่คือเซกกันอย่างเดียว และมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานในพิธีฝังครับไปที่สุสานส่วนตัวแผ่นดินทองบอกพี่น้องว่าคนจีนนี่ก็วางแผนไว้ครับก่อนตายนี่สุสาน วงจุ้ยก็ทำไว้แล้วไม่ถึงว่าทำไว้ทั้งเม็ดเลวปลอมเลวโลงเสื้อไว้เลวเสื้อผ้าอาภรณ์เตรียมหมดมาถึงบอกสิ้นลมหายใจปั๊บนี่คือทำงานได้เลย เป็นเรื่องราวที่ดีมากถ้าเป็นภาษาเราก็เรียกว่ามีกุศโลบายที่ดีที่จะสอนลูกสอนหลานว่าเกิดมาชีวิตนี้แม้นว่ามีชื่อเสียงมากมายสมบัติพัสถานมากมายแต่ไม่มีใครพาได้ไปได้ถึงเวลาตายเลวเอาเร่ไปไม่ได้เลยพี่น้องครับวันนี้ตอนตระกูลเราคิมเย่งครับได้ไปรวมพิธีกันมาต้องขอแสดงความชื่นชมว่าลูกหลานนี้มีความกลมเกลียวสามัคคีกันทำธุรกิจกันแบบอุดมสมบูรณ์พูนสุขเพราะว่าเรามีคุณยายที่ดูแลเอาไว้เป็นต้นแบบต้นเบาหนักสู้สู้ชีวิตจนกระทั่งว่าวันนี้ลูกหลานอยู่กันบายตามรอยใต้ห่วงเวลาเรกับรายการมุมถึงของเมืองนครต้องขอบคุณนายว่าวันประเสริฐพี่น้องครับที่ดูแลเวลาโมเราให้โมเราได้มีโอกาสก่อการดีทำเรื่องราวที่ดีมาบอกมากล่าวเหล่าพันรายการ รอบหน้าครับทำดีออกทีวีกำลังครูเช่าเข้าตะลูถุงส่งไปจากกลการที่พาไปในโกคุณเจมาลีจัดง่ายครับ มุมสุดท้ายครับมุมสบายสบายครับวันนี้คุณต่อผัดซ่อนซีรีบอกกันเอาไว้ว่าเรื่องเรื่องที่พักอาศัยหนึ่งถึงคุณต่อปลายปีนี้พี่น้องครับเราอยู่กันแล้ววันนี้ทออซอเขาบอกอะไรเป็นเรื่องราวที่ดีกันมาเป็นห่วงที่สร้างของรายการตามรอยใต้ช่วงนี้พักแป๊บเดียวฟังโฆษณารอบหน้ามุมทำดีออกทีวีกำลังครูเช่าครับ
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิซูก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกะสาวคนขายก็สวยเข้าคัน
เล่นพิษแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนไข้ก็ช่วย
ซื้อรถมิตซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งโปรเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวันมีรถไอ้ตกลงครับไม่มีการบวกเพิ่มเริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สาม พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด แปด
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวีกับครูเชา
สวัสดีครับ คุณพ่อแม่เลิศฟ้าหมาสมุทร คุณพ่อแม่สูงสุดหมาซ่าน คุณพ่อแม่เลิศลาสุธาทานใครจะปานคุณพ่อแม่นั้นไม่มีและก็วันนี้บอกพี่น้องว่าเป็นสัญญาหัวใจว่าสิบสองสิงหาภาคกลางวันช่วงเช้าถึงเที่ยงไปได้ไม่ได้ครับต้องมาที่บริษัทถุงส่งปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดเพราะว่าบริษัทนี้พี่น้องครับเป็นแกนนำในการทำความดีสายมือวันนี้ครับ คุณมาลีรัตอารีแม่ดีเด่นพี่น้องครับขว้ามือคุณสมบัติรัตอารีนี่กับผอดีเด่นและเป็นบุญของพวกเราที่ได้มีโอกาสพึงใบบุญกับโกคุณเจมาลีในการทำความดีน้องโอโชจะพาภาพเด็กมาก่อนครับและวันที่แปดสิงหาคมโกคุณบอกน้องโอโชว่านับถือผอองค์ผอจตุคามรามเทพ
ครับ องค์พอจตุคามรามเทพเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนคร
ครับ
ซึ่ง พระองค์ ก็ ปกครองเมืองนครเจริญรุ่งเรืองมา ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีถึงสองพัน
ครับ
ปีแล้ว ซึ่งซึ่งเป็นข้องที่ว่าคนนคร สมควรจะรักษาไว้
ครับ
เป็นสิ่งที่เมืองอื่นเขาไม่มี
อืม
มีของนครแห่งเดียว
พี่น้องไปได้ภาพวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับโกคุณรอมมวลมิตรพี่น้องที่นับถือองค์พอนี้ไปกันที่ศาลหลักเมืองทำไปที่ตามความเชื่อและพลังศรัทธาบอกว่าวันนี้ครับถุงส่งไปจากกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดซ่องจังหวัดทำธุรกิจสร้างประการค่ายรถเครื่องฮอนด้าค่ายรถมิตซูบิชิและก็ซูซูกิก้าวไกลมาได้ตามชื่อคุณสมเด็จราชอารี
ครับ
บอกว่าไปไหว้ข้อพรพอ
ข้อข้อพรพอทุกครั้งที่ผมจะเปิดไลน์
ครับ อืม
ข้อพรพอแล้วก็พอก็ให้พรทุกทุกครั้ง
ครับ
สำเร็จทุกครั้งครับ
ที่บอกว่าที่ให้พรที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือพระอาทิตย์ทรงกลดตลอดเลย
ครับ เปิดลานแค่ถาซาลา ปิยามอเตอร์ จำกัด ก็พระอาทิตย์ทรงกฎ
ครับ
วันวันที่แปดเดือนสิงหาที่ไหว้ครู องค์พ่อจตุคามรามเทพพระอาทิตย์ก็ทรงกฎครับ
ครับ ครับ วันนี้พี่น้องครับเราได้ภาพบรรยากาศบอกเรื่องราวความเชื่อเชื่อแล้วดีเชื่อแล้วเป็นกุศโลบายที่ดีต้องเชื่อกันต่อไปแต่น้องกูเจ้าเชื่อแล้วว่าบริษัททุ่งสงเบียร์กลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดทุกสาขาในเครือปิยกรุ๊ปนี้จะมีความเชื่อเรื่ององค์พอจะมีพยันอยู่เกือบทุกสาขาพี่น้องครับวันนี้นั่นคือเรื่องราวที่ผ่านกันมาแต่วันนี้ครับมันเป็นปรากฏการณ์ อยากให้ปลัดยับมาแก่น้องกูเช่า เราทำมาในแวดวงน้องกูเช่าทำซื้อนี่เป็นข้าราชการมาไล่ถีแล้ว
ครับ
ทุกครั้งที่มีการบริจาคโลหิตนี้
ครับ
ต้องบอกพี่น้องชาวนครว่าเลือดเชื้อ
ครับผมก็ขอชื่นชมก่อนนะครับว่าคุณสำเร็จกับคุณมาลีรัตน์อารีนี้ผมว่าเป็นเอกชนที่สุดยอดที่สุดแหละที่ผมพบมานะครับเพราะว่าการบริจาคโลหิตที่เป็นการช่วยเหลือชีวิตคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รับบริจาคสามสี่ครั้งต่อปีเนี่ยผมว่าไม่มีครับเอกชนที่ไหนที่ทำแบบนี้
ครับ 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 อืม ครับ
แล้วท่านตั้งใจที่จะทำพอทำแล้วคนมาบริจาคล้นครับจนว่าไม่สามารถที่จะรับได้หมดตรงนี้อันนี้ก็ต้องขอความเสียใจกับพี่น้องที่อยากตั้งใจจะมาช่วยบริจาค
ณเวลานี้ตีสิบสี่สิบห้านาทีนี้พี่น้องที่มาลังต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าเต็มบ้านแล้วรอยว่าคนพี่น้องประชาชนบอกว่ามาด้วยความศรัทธามาบริจาคเลือดมันวิ่งมาดาโทนพี่น้องครับลงจากรถต้องวิ่งทันที ภาพที่ปรากฏนี้จะบอกพี่น้องว่ามันห้าเลดายากปีละสี่ครั้งวาเลนไทน์เดือนกุมภาเมษาวันว่างวันเมและก็วันพอเจมารีบอกลองกูเจ้าว่าเป็นบุญจริงๆเลย
ค่ะก่อนอื่นเจมารีต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่มีความจริงใจและก็ทุ่มเทมากับงานของเราทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นงานวันพ่อหรือว่าเป็นวันแม่หรือว่าวาเลนไทน์ทุกคนจะมีจิตสำนึกตรงนี้เมื่อกี้ต้องขอขอบคุณสามีของดิฉันเองนะคะนายสำเร็จนะคะเขาเชื่อถือ เสด็จพ่ออมพ่อของเรานะคะพระธาตุของเราต้องขอขอบคุณมากที่มีแต่ให้แต่ส่วนที่ดีๆนะคะทำมาค้าขึ้นเราก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยแต่ก่อนอื่นที่เราจะนับถืออะไรไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธหรือว่าพระธาตุของเราเราต้องสร้างความดีของเราตัวตัวเราเองก่อนเราต้องจุดประกายของเราเองก่อนวันนี้วันแม่เจ๊มาดีก็อยากจะขอฝากทุกๆท่านนะคะ เราเป็นลูกหลานของคุณพ่อคุณแม่ของเรามีบรรพบุรุษของพ่อมีแม่นะคะเราต้องทำความดีของเราเป็นคนดีของเรามีระเบียบวินัยของเราไม่เบียดเบียนคนข้างเคียงนะคะมีความเมตตามีความเสียสละเราต้องขอขอบคุณมากๆนะคะเราต้องให้รางวัลกับชีวิตเองนะคะทำความดีของเราให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะและคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้สิ่งที่ดีๆกลับมาให้กับลูกหลานของเราเราต้องถึงจุดของเราประสบความสำเร็จเราสร้างความดีของเรานะคะทุกคนนะคะถ้าเสียสละสักนิดหนึ่งทุกๆอย่างนะคะโลกใบนี้ไม่ว่าพ่อหรือแม่ก็น่าอยู่กว่านี้อีกเยอะมากค่ะ
พี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
เปรียบพ่อแม่เป็นโดมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศนำทางช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรักให้ความรู้ชูชีวันเป็นมิ่งขวัญจนขาดใจสิ้นวายปราณ สิบสองสิงหามหาราชินีวันนี้ความดีที่ก่อเกิดพี่น้องครับเรียกว่าทุกคนได้ตั้งใจกันกลับบ้านกราบพ่อกราบแม่กราบผู้มีพระคุณน้องกูเชาเข้าทะลุมาอยู่ในบรรยากาศที่นี่ทุกปีเลยก็บอกว่าเป็นภาพที่มาประทับใจที่อยากให้ก่อเกิดขึ้นน้องพึ่งเป็นลูกสาววันนี้ก็เป็นตัวแทนลูกยับมาแก่แก่พี่กูเชาครับ ในโอกาสวันแม่วันนี้เป็นลูกสาวของพ่อสมัยแม่มาลีถ้าอยากจะบอกพ่อกับแม่วันนี้ในว่าจะอยากบอกอะไรพ่อกับแม่วันนี้ครับ
ค่ะ ก็มีความภูมิใจค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่
ครับ
แล้วก็เป็นบุญของพวกเราแล้วก็ เราก็มีแนวทางที่จะเดินตามรอยพ่อรอยแม่ต่อไป
อืม ครับ
เพื่อลูกหลาน ในอนาคตของเรา
มาทุกปีก็ต้องร้องทุกปี ร้องเพราะว่าได้สมบัติน้อยไหมครับเนี่ยครับ
เพราะว่าตื้นตันค่ะ
เห็นพ่อทำกิจการทำธุรกิจแบบวัยรุ่นขายมอเตอร์ไซค์แต่พ่อก็ไม่ทำธุรกิจแบบ ชุมชนช่วยเหลือสังคม
ค่ะก็ยัง คือเขาเป็นแนวทางให้เราเป็นนำร่องให้พวกเราทุกคน
ครับครับ
ได้มีแบบนโยบายหรือว่าความคิด ในทางที่ดี
อืม
ค่ะ ในการดำเนินธุรกิจในการดำรงชีวิต ในการ หลายๆอย่างที่ดูแลพนักงานลูกน้องทุกคนค่ะ
อืม อยู่ที่นี่ไม่เหมือนลูกน้องทั่วไปเหมือนลูกทุกคน
ค่ะก็จะดูแลกันเหมือนครอบครัว
ครับ
มีปัญหามีอะไรก็เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาได้
อืม
ค่ะ
บอกพี่น้องว่าวันนี้เรามีครอบครัวที่เมืองนครไล่ครอบครัวที่สร้างองค์กรขึ้นมาให้เป็นองค์กรของเอกชนที่เป็นครอบครัวจอวินิตหรือว่าครอบครัวคุณต่อประซ้อนซีดีวันนี้ปียกลุกเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่าติดตามมากๆเพราะว่าครอบครัวนี้แปลกเผือนพี่น้องครับทำธุรกิจและมีกำไรแบ่งปันกับสังคมและสังคมวันนี้ให้การตอบรับชื่นชมว่าถ้าซื้อรถเครื่องต้องตรงพลีกันไปเลยพี่น้องครับที่บริษัทในเครือปิยะกรุ๊ปวันนี้มีแม่ๆจากชมรมหลายคนมาร่วมแสดงความยินดีอยากจะบอกให้เจมารีวันนี้ครับ
เอาเลยเอาเลย
อยากจะบอกอะไรบ้างวันนี้ครับ
เออดีใจที่ได้มาร่วมมารวมตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เขาเป็นคนดีจริงๆเป็นสมควรเลยจะเป็นประธานของเราก็มีความไม่เผื่อไม่ได้เป็นหมอไม่ตั้งคมที่แท้จริงเลยอ่ะ
อืม ครับ
ยอมรับตรงนี้เลยค่ะ
อืมนี่เป็นตัวแทนเมเมบอกว่ายอมรับจริงๆว่าวันนี้เหมาะสมจริงๆกับประธานชมรมแม่ดีเด่นจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาเป็นที่กี่ปีอะครับ
เดี๋ยวก็ยินดีก็ด้วย ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นครั้งละวาระละกี่ปีอะครับ
อ่าสามปีค่ะ
สร้างปีครั้งหนึ่ง
ค่ะสามปี
ซึ่งให้ไปเรื่อยไม่ครับนี่ครับ
หายไปเลยแต่ไม่ออกเลย
<laughs>
ไม่ออกเลยวะ
ต้องมาเป็นกาต้าไล่ปีว่าสังคมนี้ไม่มีค่าอยากได้ต้องช่วยกันทำอยากให้สังคมนี้มีเงินมาช่วยเงินมีแรงมาช่วยแรงไม่มีเงินไม่มีแรงวันนี้มาทำความดี ความสุขของลูก คือความสุขของพ่อแม่วันนี้เรามวลมิตรประสบนิกรของพระองค์เชื่อและเกิดความดีทุกความดีวันนี้เราถวายกับพระราชินีของเราคุณหมอครับ
ค่ะ
วันนี้ข้อเป็นตัวแทนโรงพยาบาล
ครับ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของโรงพยาบาลทุ่งสงนะครับนะ
ครับ
อ่าต้องก็ขอบคุณทาง บริษัทปิยะกลการนะครับ ที่ว่าได้สนับสนุนกิจการการบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลทุ่งสง
ครับ
เป็นระยะเวลายาวนาน
อืม
เริ่มแรกๆที่ว่าทางโกคุณเจมาลีนี่ได้เข้าไปร่วมโครงการในการช่วยชีวิตมนุษย์นี่นะครับนะ
ครับ
ตอนนั้นการบริจาคครั้งหนึ่งก็ไม่กี่คนครับ
ครับ
สามสิบสี่สิบคนนะสิบคน
ครับ
แต่เห็นแล้วว่าครับวันนี้เนี่ย เจเจมาลีบอกผมว่าประมาณร้อยสามสิบคนแต่ตอนนี้เกือบสองร้อยแล้วครับ
อืม
นะครับตอนนี้เกือบสองร้อยคนแล้วครับ
อีบอกว่าดีว่า
เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่เจมาลีทำนี่มีคนชื่นชมและศรัทธา
อืม
แกเป็น ผู้จุดประกายให้ไล่ไล่คนได้รวมกันทำความดี
ครับ
แล้ววันนี้ความดีนั้นก็ปรากฏให้
สังคมเอง
สาธารณชนเห็นแล้วสังคมเห็นแล้วโดยเฉพาะผมเองนี่ในฐานะที่ว่าได้ช่วยชีวิตของพวกเรานะ
ครับ
เลือดหนึ่งหยดได้ต่อชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ย
อืม
ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จแล้วครับ
อืม
ก็ขอบคุณทาง กลุ่มปิยะทุก ตั้งทุกสาขาของจังหวัดนครศรีธรรมราชมากๆเลยครับครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับเสียงจากโรงพยาบาลบอกกันมาว่าวันนี้เรายืนอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราช ที่ได้มีความรัก ที่ได้มีความศรัทธาสร้างความดีจะก่อเกิดก่อเกิดวันนี้ที่อำเภอทุ่งสงได้จุดประกายความดีไว้แล้วว่าทุ่งสงปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับผ้ามวลมิตรให้มีความสุขความเจริญซื้อไปวันนี้รายการตามรอยใต้บอกว่าถ้าคนดีอยู่ในชุมชนของชนเล่าได้แล้วความสุขและพ้นจะบังเกิดแก่ชนเล่านั้นเราขอมอบไว้กับทุ่งสงปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดครับ ถ้าแรงถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าและก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งสงปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมายี่สิบกว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องเออหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่จูนจัดอาสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูงแปดชั้นเนื้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ตารางเมตรห้องพักสองสไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนสระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิริ นึกถึงที่พักอาศัย
แห่งแรก
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ศูนย์
นั้นทำเล
แปด หนึ่งเก้าห้า
ขอเชิญพี่น้
หกห้า สี่ ห้า ห้า
อง
ศูนย์ เจ็ด ห้าสี่
อากาศ
สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด
การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็อาแท่งคอนโดโชมาตรฐาน
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงมุมสบายๆบอกพี่น้องเอาไว้ว่าเรื่องเรื่องปัจจัยที่สำคัญของชีวิตก็คือที่พักอาศัยวันนี้ทอส ทอสไม่ใช่ทกสนะครับถ้าจะบอกทกสนี่เรื่องพี่น้องเกษตรกรที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรอยู่ดีมีดีเคียงคู่ลูกค้าประชาชนอนุทกสชัดๆทอสนี่ธนาคารทันสมัยเพื่อที่อยู่อาศัยครบวงจร วันนี้มีกิจกรรมก็เรียกว่าลูกค้าสัมพันธ์และกับผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี้พบหากันที่ ห้องอาหารสายแก้วผู้การเขตที่บอกน้องโกเจ้าว่าดูแลราชจังหวัด
ค่ะแปดจังหวัดค่ะ
นะครับไปจังหวัดนะครับนะและบอกน้องโกเจ้าว่าทอซนี่แรกเรื่องที่พักอาศัยนี่ต้องมาที่นี่เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทำไมครับ
เราเป็น ผู้นำด้านที่อยู่อาศัยด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ค่ะเป็นเบอร์หนึ่ง
เออเป็นเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
มาจังหวัดถ้ามีไรนี่ลูกากูเลวประสบเอสไอไรนี่มาคุยกันได้
ค่ะ
ถูกไหมครับให้บอกทกทกซนี่
ค่ะ ต่อ
ไม่มีนโยบายยึด ทกสเกษตรนะเขามายึดข้อลดหนี้ผักชำระหนี้แล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าทอสเด่นวันไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะเราก็ช่วยเหลือลูกค้าเหมือนกัน
นี่นะครับ ครับ
ค่ะลูกค้าที่มีปัญหาอะไรก็มาคุยกับธนาคารธนาคารก็จะมีแนวทางช่วยเหลือให้ลูกค้า
อืม ครับ
ค่ะเหมือนกัน
ไม่เหมือนบางธนาคารเวลาควายเส้นเชื่อมาต้องวิ่งล่างบานของผีมันต้องวิ่งล่างบานใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
<laughs> แต่เล็กพี่น้องครับถ้าว่าพี่น้องทกสมาถึงเรื่องนี้หน้าบานเมียล่างบานพัวไปแล้วแต่วันนี้เปลี่ยนไปกับทางทอซและทกสนี่จะต้องอยู่กับพี่น้องประชาชนที่นครศรีธรรมราชนี่ดวงดีพี่น้องครับเรามีอยู่สอง
สองสาขาค่ะ
สองสาขาที่นครกับที่ถุงทรงนะครับ
ค่ะสาขา ถุงทรงค่ะค่ะ
พี่น้องครับวันนี้ก็อยากคุยกับผู้การต้องพูดกลางใช่ไหมครับ
พูดกลางครับ
พูดใต้ไม่ก็ชับใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ค่อยชัดครับ <laughs> อ่าสามปีแล้วครับ
นะครับอยู่นครกี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับ สามปีแล้ว
ครับ
ปีนี้นับจากวันนี้ไปทอสมีอะไรเด่นๆไหมครับ
ก็จะมีเรื่องเอ่อเงินฝาก
ครับ
ตอนนี้นะฮะที่ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเอ่อเขาเรียกเงินฝากพัดพัส
ครับ ครับ
นะครับเอ่อก็คือ สองเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า
ครับ
ก็เป็นอัตราดอกเบี้ย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แปด เดือนนะครับ
อืม
จะเริ่มวันที่ สิบสาม สิงหา
ครับ
จนถึง สิบสาม กันยานี้เท่านั้นนะครับ
อื มอันนี้คือเด่นๆเลย
อ่าในตอนนี้แล้วก็เรื่องสินเชื่อก็คือปกติก็คือตอนนี้มีเรื่องของบุคลากรภาครัฐอยู่
ครับ
ครับก็เราใช้กันอยู่ ซึ่งเป็นเป็นเป็นโครงการต่อเนื่องจากจากก่อนๆที่ต่อเนื่องกันมา
เขาบอกว่าทอสต้องดูแลข้าราชการ เอกชนดูแลไหมครับ
ดูแลหมดครับ
หมดเลยใช่ไหมครับ
หมดครับ เรามีสวัสดิการ
ชาวบ้านที่เขาลือเขาลือบอกว่าถ้าไปธอสต้องเป็นข้าราชการกู้ได้สะดวกสบาย
เอ่อไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการอย่างเดียวอาชีพอิสระได้หมด
ครับ อืม
นะครับเรารับหมด
ครับ
ครับ
บอกว่าอยู่เคเคกับธกสสาขาถามาพี่น้องไปตรงนั้นอย่าลงนะครับนะไปธอส พนักงานใส่เสื้อสีส้มหมดเลยนะครับน่ารักมากแต่ละคนจะพูดจาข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 าหมดเลยเพราะว่าคนโลนี่จะไม่รับใช่ไหมครับพนักงานครับครับแต่คนช่วยใช่ไหมครับไปตรงส่งบอกว่าเมืองชุมทางทุ่งสงนี่เมืองเศรษฐกิจดีมากเลย
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับ
ก็ดีมากครับต้องดูอันนี้เอ่อได้รับการตอบรับจากอ่าอ่าชาวบ้านที่ว่ามากู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยเยอะ
ครับ
มากครับ
อืมก็ลูกค้าตรงนี้ก็ดี
ครับผม
ก็เศรษฐกิจดี
ใช่ครับ
อ่ามีอะไรเป็นเชิงรุกบ้างไหมครับทุ่งสงครับ
ก็ตอนนี้ก็จะออกเยี่ยมเยียนส่วนมากจะออกเยี่ยมเยียนโครงการแล้วออกประชาสัมพันธ์พวกเรื่องดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้ให้ประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้ประกอบการก็รับทราบเรื่องผลิตภัณฑ์ของธนาคารอะไรเงี้ยอย่างที่ท่านผู้การอ่านครศรีอ่าผู้การไม่เคยพูดเมื่อกี้
ครับ อืม ครับ
ไอ้โครงการภาครัฐดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ภาครัฐเหมือนเมื่อกี้ครับ
อืม นครนี้สงสัยกันมากวันนี้พี่น้องครับเรามีคอนโดเจ้าเล็กเมืองนครศรีธรรมราชคนซื้อคอนโดนี่กู้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
กู้ได้แน่นะครับ
ครับ
ผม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 ซื้อด้วยนะครับ จะเป็นหนี้ธอส อ่าไปดูกับปลาปลานี้นี่คุณต่อประสอนซีรีส์ที่ว่าเป็นคนแรกเจ้าแรกเมืองนครศรีธรรมราชที่กล้าสร้างคอนโด
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ได้อยู่ไหมครับ
ก็ปลายปีนี้อะค่ะ
ปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าวันนี้ที่จับจองตึก A ครบหมดแล้ว
ครบค่ะ
ยังตึก B
ยังตึกดี
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นะครับไม่ต้องบอกเท่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ขอ <laughs> ค่ะ <laughs> ก็สิบกว่าห้องอะค่ะประมาณค่ะบอกได้ค่ะ
อืม ครับ พี่น้องครับวันนี้แลกเรื่องที่พักอาศัยในทึ่งบุญต่อผัสซอนซีดีและก็บอกกันมาว่าคอนโดจาเรกเมืองนครศรีธรรมราชประกาศกองเกรียงไกรว่าเราชาวนครปีนี้จะมีคอนโดอยู่กันแล้วพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณธนาคารธอสที่เปิดตู้เปิดบานบอกกันมาว่านึกถึงที่พักอาศัย ไปธอสแล้วพี่น้องจะสบายใจครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรง ถ้าไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืชร้อยแปดภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหรียญไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี